ใช่ โอ้โดดเท
เออจำไม่ได้เมื่อเมื่อกี้ตาที่แล้วที่ลงมาก็เหมือนมันดูดน้ำนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามี
เป็น
damage หรือเปล่า
อ๋อมันไม่มี damage ครับแต่มันมีน้ำไหลที่พื้นนะทำให้เราเสียการทรงตัว
อ๋อทำให้เสียการทรงตัวเหรอโอ้
ใส่เทโมกันไม่ได้ด้วยมั้ง กันสั่นที่พื้นช่วยไม่ได้ไม่มีผลเลย
มันต้องเป็น Aqua ป่ะ Aqua Sec ไม่ไม่เกี่ยว
ผมเคยใส่ไปสาม
อันนั้นทำให้เดินน้ำไวขึ้นนี่
โอ้ยทำไมมัน
ไม่ทันแฮะ
ยอม
เดี๋ยวนะผมต้องโดดรูไหนวะรูนี้ปะวะ
ต้องใส่ แต่ผมใส่คุณทองไปตบให้ดีกว่ามั้ง
ฮัลโหล
อุ้ยเชี่ยนี่มันคือ ได้ได้คุณเวิร์นคุณเวิร์นได้อยู่
เอ้ยไม่เห็นมันแขนด้วยวะ นั่นมันแขนบาดจริง
ดีครับ
อ่า
อันนึงอันนึงคุณ ขออีกทีแล้วกัน
ดี ใช่ใช่งั้นมันก็ได้ทีเดียวแล้วก็เอา
บินไป ใช
เอาแบบ
่
เต็ม
เพลงผมไม่ได้ไง ใส่มันยังมึนอยู่
โอเค โอ้ย
ไปมอสดีมากนะคุณแนะนำให้เก็บใช้เลยถ้าเหลือๆนะถ้ามีเวลาว่างๆเอาน้ำออกนี่คุณโอ้โหสุดๆบางทีมันตบมันทำท่าสะบัดมือทีอะคุณน้ำทั้งแบบไหลหมดเลยอะแย่มาก
มีอะไรทำแบบ
เออ ไอ้ถ้าไอ้ ระยะน้ำนี่ก็คือแบบเพิ่มขึ้นมานี่โกงจริง
อุ้ย
กูอยากที่โกงแต่เอาตัวเบียดในจอได้ไหมที่มองไม่เห็น
อะไรมองไม่เห็นนะ
มันเอาตัวเบียดอะแล้วคือมัน เบี้ยวอยู่เต็มจอแล้วคือมองไม่เห็น
อืม
ใส่ผ้าคลุมอยู่นะเล่นชิวๆ ถ้าไม่มีผ้าคลุมนี่ตายไปแล้วตายไปหลายศพแล้ว
โอ้ย
โดนมันใช้ท่ากี่โมง
อุ้ย
นี่ไง
โอ้ย อยู่ไม่ทัน
โอ้ย โดนมันโกงอ่ะไอ้เชี่ยมันเอาตัวมันเอา
มัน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 มึนง่ายมากอะตัวนี้
ไม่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 เกี่ยวกับมือก็คือมันเอาตัวมาเบียดแล้วคือผมมองจอไม่เห็นอ่ะแล้วผมตั้งการไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบเบียด
โอ้โห อยู่ปลายแมปยังไหลอีก
เอาหน้าลูก เอา มันเอาหน้าถูจออย่างนั้นน่ะคือแบบ
ใช่คุณ
คนมอง
มันตักน้ำทั้งแมปได้หมดเลยคุณ
อืม
สะบัดทีนึงนะ
เหมือนกัน
อุ้ยโอ้ยโล่โล่ฉัน
ลงมาลงมา
โล่ที่ปลายปืนฉัน
โลกของฉันแม้กระทั่งโลกที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน
เออล้มสักทีแค่ยิงทั้งยิงเป็นแม็กแล้วเนี่ย <laughs> กว่าจะล้มใส่ Slugger มาแล้วนะ เอ้ยกินข้าว Slugger มาแล้วนะ
เย็นนะนี่ขอแผลก่อน
ไปไหน ไปแบบไม่ยอมมาตีแล้วบ้าเอ้ย อ้าวมันไม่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 
เดี๋ยวงงมันจะไปทางไหนวะ
โซนซากุระ
หลอกลวงแล้วมันหลอก โอ้
กลับมาที่เดิมปะ
ไปซากุระคุณ
ดอกซากุระ
โอ้
ผมเพราะรอบที่ผมเจอหลอกอย่างนี้แหละ แต่คิดว่าจะดีดีข้างบนเหรอ
Namielle ไอที่ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ คนมาคี เอ็กซ์ อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย
อืม
<laughs> อยากเข้ามากเลยอ่ะ
ผ่านโควต้าก็พออารมณ์แบบผ่านโควต้าก็พอ
ใช่
เพราะมันบังคับหนึ่งร้อยอัพไง
ไอ ติด ไอติดน้ำนี่คือแบบ ติดตลอดชีวิตเลยว่า
ไม่ไม่ไม่คุณ มันก็หาย แต่คุณรีบแนะนำให้รีบเอาออกดีกว่าคุณ
เออดูติดนานอ่ะ
เฮ้ยกบหลับกบหลับกบหลับระวัง โอ้ระวังกบหลับ
ใช่ตรงนี้แบบว่าโดนบ่อยมากอะ
เอเตอร์หลังเตอร์
ไม่ถ้ามันบัฟส้มแล้วบอกเออติดตลอดชีวิตก็ก็โอเคอยู่นะก็เข้าใจอยู่
<laughs>
เอ้ยเหลือง
เหลืองเออเหลืองจริงนะ
เหลืองเหลืองจริงๆตาเหลืองเอ้ย
ท่าน้ำมีโคตรกลัวเลยโลแตกโคตรง่าย
บินไปเลย
สวย
เออว่ะ ผมหั่นปีกไปก็ไม่มีความหมายแล้วโอ้ผมก็ยิงไม่เข้าอยู่ดี
ไปครับอ๋อคุณทำแผลไว้เลยก็ได้คุณผมต้องตีปีก
ติดน้ำนี่ก็หมดไปครับถ้าไม่สติ๊กกี้ก็ไม่มีประโยชน์
แต่ถ้าตัวมันแห้งอ่ะยิงเข้าอยู่แต่ถ้าตัวไม่แห้งนี่คือแบบ โอ้โห อย่างกับเสื้อเกราะกันกระสุน
มันจะถ้าถ้าถ้าทำแผลก็โอเคนะคุณผมจะตีง่ายๆด้วย
ทำไปแล้วครับทำปีกทำไปแล้วครับ
โอเค
ทำขาให้นะผมตีเป็นหลักอะตีขา
เพราะถ้าไม่มีไม่มีแผลไอจีตีไม่ถึงร้อยคุณเอาแผลมาในร้อยกว่าเลย
ไม่ปกติผมไม่จำเป็นต้องทำแผลอยู่แล้วครับผมยิง sticky เลย
อืมดาบสติ๊กกี้ค่ะ
ก็ถ้ามีจังหวะจะไปทำให้เฉย
ไม่เอาทีได้คุณเอาที่เอาที่สะดวกเลยผมได้หมด
โอ้เรียบร้อยล่วงลงไปเลย
ตัวที่ซีดอย่างนี้ อ่าจะลงแล้วคุณ
ไม่มีใครถืออาวุธชาเนาะผมโอ้ว่ะยิงไม่เข้าอยู่ดีนี่หว่า การ์ดแดเมจ
เหี้ยคือผมออกสูตรเลือดมาตลอดแล้วไม่ดับ
อุ้ยนั่นเลือดแล้วน่ะนั่นเลือดแล้วน่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
เรามีสามารถเสียชีวิตกันได้แล้ว
เก็บอาวุธไม่ทัน
โอ้ น่าจะใกล้จะอันติแล้ว
โอ้
โอ้ย
โห hitbox กว้างกว่าเดิม
น้ำไหลไฟดับ
ผมว่าผมยิง sticky เหมือนเดิมแหละดีละ
โอ้ย เฮ้ยไม่ไม่ทัน
ก็ อืม
น้ำไหลไปดอก
แหม
ชนได้เหรอ
วินโดว์ ลงปีกได้แต่โดนน้ำ
เนี่ย โอ้ยโดนนั่น
ไอ้ตาเหลือด้วย
ใช่ครับแต่ประกอบผมจะไปถึง อืม อ๋อกด
ไม่โอ้ยถึงคุณ
โดนไม่โดน ตอนแรกนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว
ขอบคุณขอบคุณไซส์มาที่ใหญ่
โอ้เสียไป
ว่ามันไม่มีที่ให้ยืนแล้วนะ ยืน
<laughs>
ล้มดูศพยังไง
นี่คำขอ เอาหมีกันไว้เร็วอย่าเพิ่งเอาตีนะโว้ย อุ้ยโดดโดด
อือหือสไลด์แล้ว frame rate ตกตั้งแต่รอบที่แล้วละ คือแบบ อือหือ
เฮ้ยโอ้โหมันต้องการอะไร นี่นะโดด นี่นะ
น้ำเยอะแล้วผมว่าน่าจะใกล้แอนติแล้วนะตอนเนี้ย
ดูเซ็กซี่ไปหน่อย
โอ้ my god stamina กูจะพอไหมโอเคดีไม่โดน
โอ้ยเชี่ยโดนเหรอ เสียโดดสิครับ
โอ้ยอื้อหือ
เฮ้ยโอ้โหโดน
เออว่ะพารานี่ยิงไม่เข้าโอ้โหพยายามจะยิงอีก
รู้ว่าผมเล่นมานี่ผมลืมออกดูดเลือดดาบเนี่ยทั้งเช้าอย่างเงี้ยที่ผ่านมาผมลืมออกดูดเลือดดาบผมเพิ่งสังเกต
อ่าเคาน์เตอร์
ว่าเอ้ย
ก่อนมันน่ะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่า คุณแพนด้าเติมเลือดให้ผมเลยไม่รู้ตัวว่าผมไม่ได้ออกดูดเลือดดาบ
เรื่องเลยไม่สังเกต
เป็นไปได้คุณ I need a heal
อืม
มีคนเกาะไหม
ผมก็ให้ก็ให้
ดีครับ
ระเบิด
อ่าแผลพึ่งมาตอนนี้
ต่อดาวก่อนนะไม่ไหวแล้วบรรยากาศไม่พอ
ไม่แน่
โอ้ขอร้องอย่าสไลด์มาใกล้ตัวกูได้ไหม
เฮ้ยติดมึนติดมึนเฮีย เฮ้ยเดี๋ยว
เออตัวท่าใหญ่
ติดติดดีไว้เลยฮะ เติมให้
ตอนคลาสเราจะขึ้น อุ้ย
ให้มา
ได้นะ
มัน
วิ่ง
อืมโอเคเลยคุณ
ไม่สตันเลยเว้ย
จัดให้
มารีพอร์ตอีกรอบ เย็นมันปลายสุดของหอบเหว ไปครับจัดไป
บินไปเลย
ไปเลยแม็กนัมของฉัน
ทำแผลหัวให้ครับ
โอ้
อ้าวเสีย จะเกาะขามันขึ้นหัว
อะไรแตกไม่รู้
น้ำมันสี่อากาศได้
โอ้ my god มันแสบตาเหลือเกิน
โอ้โห
มันจ้าเหลือเกิน
ผมก็จะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยปีกบังหมดเลย
มันจ้าเหลือเกิน
ล้ม
โอ้ย
ล้มสวย
ปีกมันใหญ่ บางทีแบบบินบินอยู่เฮ้ยมองไม่เห็นตัวเอง
อืม เกียร์จะตีหัวแม่งตีโดนปีกปีกไม่ได้ทำ
เออ ผมก็คงต้องยิงปีกไปก่อนนะจังหวะนี้
โอ้ย
โดนอะไรสักอย่างกระเด็น
น้ำโดนน้ำ
<laughs> โดนน้ำไม่ใช่แล้วนี่กระเด็นอย่างนั้น
มีมีบอกโดนน้ำด้วยโอ้โห
โอ้ยแม่งจะขึ้น โอ้โหแม่งไม่มีที่ให้หลบ
โอ้ มองไม่เห็น
มึงเป็นอะไร
เอาติ
เฮ้ยอันติอันติ
กับของมากป่าวะ อันติแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
ไปไป ไป
เอ้า ไม่ไม่ลอย ก็เลยจะบอกว่ามีแฟลช
เฮ้ยเอา เอาลูก จริงมันยังไม่นั่นนะยังไม่ต้องนั้นก็ไม่ต้องแฟดก็ได้ครับ
อ๋อมันยัง
เสียโควต้า
ยังไม่ไป
ได้มันยังไม่มันยังไม่ไม่กระเพกครับ
มาครับแล้วเราจะตายกันหมดนะครับเราจะไม่เติมเลือดกันก่อนเหรอ
เพื่อ
ไม่ใช่ผลสินะอะไรไง
โอ้เกี่ยวแล้ว
โอ้ยคารา
มันดูแล้วน่าจะไปข้างบนโอเคครับไปจุดไปเขาเรียกนะ ไปจุดช่องแคบมะละกา
ไปเติม
กะโหลกก็ขึ้นแล้วนะ
ไลฟ์พอด
อ๋อเพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้น
แต่มันไม่นอนแฮะ
ยังครับยังมันเพิ่งขึ้นไง
ก็ผมก็เดินไปนอนพอดีแหละ
คือถ้ามันขึ้นก่อนถ้ามันขึ้นก่อนเป็นแมปอะมันจะหนีไปนอนนะแต่ถ้ามันขึ้นระหว่างมันจะเปลี่ยนแมปมันก็อย่างนั้นแหละแล้วมันเนี้ยมันเพิ่งเปลี่ยนหนีไปนอน
อะไรของมัน มึงมาเปลี่ยนใจอยู่ๆก็เจ็บตัวอะไรอย่างงี้
เอาระเบิดสามสิบตันไปกิน
อ่ารอบนี้จะไวเวิร์นแหละ
Double Wyvern
Wyvern Ignition
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ต้องอะไรนะ Wyvern W เนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ W
ไวเวิร์นวาลัวครับ
ไวเวิร์นเลยนะฮะ
ไวเวิร์นวาลัวครับ W W W
วาลัวเหรอมันคือยังไงงง
หัวเราะ
อ๋อวาลัว
รู้หัวเราะ
ต้องถามไปไปเข้าใจว่าทำไมมันต้องใช้ W
อืม
ไอโฮ นับเลยครับ โอ้ <laughs> อันนี้ไม่เรียกนับ อันนี้เรียกยิงเลย
อันนี้ไม่ดับ อันนี้ซิงเกิล
ไม่ไม่ไม่มันมันกดไปแล้วไงกดแบบนิ้วนิ้วลงปุ๊บตัดนิ้วมาแล้วมันก็เออนิ้วมันเข้าเข้าแก๊ปไปแล้วอะ
อ๋อ นิ้วนิ้วลงล็อกกัน โอ้โหผมติ๊กเลย เซฟกัน
นี่ ได้แต่ยอมรับชะตากรรม
เป็นรายการ สี่แม่งติวรัว
โอ้กลัวท่านี้ยิบหายแล้วว่ะ นั่นยิงโล่แตกเลย
ผมขึ้นเปลือกแต่เราแต่
มันสามทีเองนะฮะจริงๆถ้ากาดห้าไม่แตกแต่การหนึ่งอาจจะแตก
การสี่ปิวนะการสี่นี่ถอยหลังเลยอะ
เอ๊ะเหลือนี่หว่าคุณ
แต่มันอยู่พื้นที่โล่งมากเลย
โอ้ตบ
อันนี้ไม่โลเท่าไหร่ผมลองลอง
ไกลมา
อ้าวแดงแล้ว
แดงแล้วครับ
ไม่ทัน
ทำไมผมได้จอดำวะ ไอ้พวกแมวนี่ประกอบฉากจริง ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เติมให้ เติมให้เต็ม เติมให้เต็ม
อะไรอะไรของนาย โอ้ คือแม่งจะจะตวัดตวัดขึ้นนี่แม่งขึ้นยากมากอะตัวนี้ผมบอกเลยเพราะว่ามันจังหวะที่มันจะให้เราออก motion นานๆเนี้ยมันไม่มีโอ้ เนชัวสตูดิโอฮะมันสับสนอะสับสนในชีวิต
งง งงกับชีวิต
อ๋อมันมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงไอ้น้ำดีควันนะคุณ
อืมอยู่ตรงฟัน
เรียบร้อย
เฮ้ยโฮ
เรียบร้อยเท้าดีกว่าไม่แล่แล้วขี้เกียจ
เฮ้ยทำไมอะ
ทำไมตาแรกกูไม่ตายตาสองกูรู้สึก
มันไม่ได้ของ
<laughs> เสียวๆเหลือเกิน
มันก็ไม่ได้มีของที่พิเศษพิโสกว่าเดิมมันมันก็ล้นอยู่แล้วอะสุดท้ายก็คือเข้ามาฆ่ามันแล้วเอาตัวแล้วก็ไปขุดแร่รอ
อืม
ใช่เฮ้ยแต่ว่า quest นี้แจกเพชรดีนะ
จริงเหรอ
อาจจะใช้เป็นเอออาจจะใช้เป็น quest ล่าเพชรแทน tier สามได้เลยมันแจกเพชรเหลืองเยอะ
ว้าว ก็ควรปะ คุณภาพขนาดนี้
ฮะ
จริงๆนะผมว่ามอนส้มมันก็ควรจะแจกของดีแหละ
ของโหดขนาด
จริง
ถ้าถ้าเทียบกับเอ่อของอื่นๆแล้วที่แบบอ่าอย่างแรกก็ได้ของเดิมแล้วก็เป้าหมายก็มาเอาแค่ ticket มันควรจะมี something else ด้วย
จริง ไม่งั้นตั๋วเขาบอกว่าสิบเอ็ดหรือสิบสองใบเนี่ยที่ใช้แพง
สิบใบครับผม ชิ้นละสอง
เท่าไหร่นะฮะ
สิบใบฮะเพราะว่าใช้ craft ชิ้นละสอง
อ่ามันมีนั่นเลยครับมันมันมีอ่าอะไรนะสร้อยมีสร้อยแล้วก็มี layer อีกนะ
อ๋อสร้อยกับ layer อ่างั้นบวกเข้าไปตีไปไม่เกินยี่สิบ
โอ้สองใบ
หรือเกิน
โอ้ดีงาม
สามใบ
ได้มาใบเดียว
อย่าลอก
ไม่มีเพชร